สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสมบัติกับอรัญญา ดาราคู่ขวัญต่อจากมิตรเพชรจันรา พวกเขาแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หนึ่ง แอ๊ด สมบัติ เมทะนี เข้าสู่วงการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมอายุ แปดสิบห้า ปี สอง เปียกอรัญญานามวงศ์ ภาพยนตร์เรื่องแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระเอกที่เขาแสดงคู่มากที่สุดคือ สมบัติ เมทะนี หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง